วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของความแรงในตระกูล Naked Bike ระดับลิตรกับเจ้า สองพันยี่สิบห้า Yamaha MT-10 SP รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่แค่หล่อ แต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีระดับเดียวกับรถแข่งเลยทีเดียว Yamaha MT-10 SP ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ซี พี ซี ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ สี่ สูบเรียงที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ของ อาร์ หนึ่ง รุ่นล่าสุดให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ทำให้ MT-10 SP ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ไว้ขี่เล่น แต่สามารถเป็นรถที่ตอบโจทย์การขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างเต็มตัว จุดเด่นของรุ่น SP อยู่ที่ระบบการสะเทือนที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยใช้โช้คอัพไฟฟ้าจาก Öhlins Smart อี ซี สองจุดศูนย์ ที่สามารถปรับค่าต่างๆได้อย่างแม่นยำผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว และยังสามารถเลือกรูปแบบการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต สตรีทหรือทัวริงนอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control Slide Control Lift Control และระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกสถานการณ์มั่นใจยิ่งขึ้นดีไซน์ของ MT-10 SP ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเอกลักษณ์แบบดุดันดิบเถื่อนและโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ดีไซน์ใหม่ที่ดูล้ำสมัยถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบเจ็ด ลิตรพร้อมแฟริงที่ได้รับการออกแบบให้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น และน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ถือว่าเบาและบาลานซ์ดีเยี่ยมสำหรับรถระดับนี้ในส่วนของราคา MT-10 SP ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Naked Bike ที่ทั้งแรง เท่และมาพร้อมกับของแต่งระดับพรีเมียมจากโรงงาน สำหรับใครที่สนใจหรืออยากดูรีวิวแบบจัดเต็มจากการใช้งานจริง อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงกับเจ้า MT-10 SP ตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของความแรงในตระกูล Naked Bike ระดับลิตรกับเจ้า สองพันยี่สิบห้า Yamaha MT-10 SP รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่แค่หล่อแต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีระดับเดียวกับรถแข่งเลยทีเดียว Yamaha MT-10 SP ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ซี พี ซี ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ สี่ สูบเรียงที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ของ อาร์ หนึ่ง รุ่นล่าสุดให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ทำให้ MT-10 SP ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ไว้ขี่เล่น แต่สามารถเป็นรถที่ตอบโจทย์การขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างเต็มตัว จุดเด่นของรุ่น SP อยู่ที่ระบบกันสะเทือนที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น โดยใช้โช้คอัพไฟฟ้าจาก Öhlins Smart อี ซี สองจุดศูนย์ ที่สามารถปรับค่าต่างๆ ได้อย่างแม่นยำผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว และยังสามารถเลือกรูปแบบการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต สตรีทหรือทัวริงนอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control Slide Control Lift Control และระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกสถานการณ์มั่นใจยิ่งขึ้น ดีไซน์ของ MT สิบ SP ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเอกลักษณ์แบบดุดันดิบเถื่อนและโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่พร้อมไฟ DRL ดีไซน์ใหม่ที่ดูล้ำสมัยถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบเจ็ด ลิตรพร้อมแฟริงที่ได้รับการออกแบบให้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น และน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ถือว่าเบาและบาลานซ์ดีเยี่ยมสำหรับรถระดับนี้ ในส่วนของราคา MT สิบ SP ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ naked bike ที่ทั้งแรง เท่และมาพร้อมกับของแต่งระดับพรีเมียมจากโรงงาน สำหรับใครที่สนใจหรืออยากดูรีวิวแบบจัดเต็มจากการใช้งานจริง อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงกับเจ้า MT สิบ SP ตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี